แต่ว่าใครนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้ามีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู แต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มีพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินเด่นงามอร่ามกลางใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลิศค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ก้าวร้าวนำตนวิทยาการทั้งมวลรวมกัน สามัคคีรวมใจรวมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเทิดมัน เทิดแด่องค์ราชันผู้ถวายชีวิต ดอกบัวบานไม่รู้โรยลา เหมือนปัญญาแจ่มจ้าทาตรี จะจรรโลงยืนยงศักดิ์ศรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคล อาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้